สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดโครงการคิดไซต์ไทยแลนด์สีสันเกฟ้นหาสุดยอดเยาวาชนเทได้โดยไม่พึ่งการพนัน เมื่อวันที่23มิถุนายน2568สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมกับมูลนิธิปัญญาบูธเปิดตัวโครงการคิดไซด์ไทยแลนด์ี4น9เพื่อเฟ้นหาเยาวชนไทยรุ่นใหม่อายุ13-18ปีทีกลาแสดงออกอย่างสร้างสรรค์พร้อมส่งเสริมแนวคิดรู้เท่าทันห่างไกลการพดันลุ้นเงินรางวัลและทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า1ล้านบาทณลานนา MCC Hall Demon l i f s t e งบวัน สำหรับกิจกรรมสร้างสัตว์ในปีนี้อาทิการประกวดความสามารถพิเศษในหัวข้อเยาวชนไทยห่างไกลการพน,นันคายอบรมพัฒนาศักยภาพคิดใสเพื่อปลูกฝังความคิดสร้างสรรค์และต้านภัยพน,นันกิจกรรมสัญจรในโรงเรียนสี่ภาคพร้พอมบูธกิจกรรมและแรงบันดาลใจจากดาราทูตคิดใสไอดอลซึ่งโครงการได้รับความร่วมมือจากองค์กรพันธมิตรได้แก่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมหาวิทยาลัยรังสิตคณะสิ่งแวดลอ้อม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเป็นต้นค่ <S <S ะวันนี้ก็เป็นวันแถลงข่าวอย่างเป็นทางการสำหรับคิดใสยไทยแลนด์ซีซั่นเกซึ่งเป็นการประกาศให้น้องๆเยาวชนทั่วประเทศได้รับทราบนะคะว่าเวีทีคิดใส่ไทยแลนด์ซีซั่นเก้าเปิดแล้วนะคะซีซั่นนี้รอ,น,อ,น,อน้องที่มีใจรัก ที่อยากจะเดินตามความฝันเข้ามาสมัครกันเยอะๆค่ะกติกาง่ายมากๆไปดูที่ w w w k i d วด์ c o m บไซดได้โอกาสมาถึงแล้วนะคะน้องๆสามารถสร้างฝันได้เป็นจริงแล้วก็คว้ารางวัลจากเวทีนี้โดยเฉพาะทุนการศึกษาจากสีมหาวิทยาลัยชั้นนำรวมถึงได้เดินตามความฝันของตัวเองด้วยไม่ว่าน้องอยากจะทำอะไรก็ตามอยากจะสร้างฝันให้เป็นจริงเวทีที่สายไทยแลนด์พร้อมรอต้อนรับอยู่ตรงนี้แล้วก็อยากจะบอกว่ากติกาง่ายมากน้องจะต้องเป็นเยาวชนคนเก่งที่หันไปการพนัน,นค่ะ ก็โครงการนี้นะครับสำนักงานสลากกินแบ่ง์รัฐบาลนะครับได้เป็นผู้สนับสนุนนะครับโครงการนี้เราคงต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับและสำนักงานสลากกินแบ่ง์รัฐบาลเองที่สนับสนุนด้วยเหตุผลสำคัญหนึ่งว่าปัญหาของสังคมไทยปัญหาหลักปัญหาหนึ่งก็คือเด็กและเยาวชนเนี่ยได้เข้าถึงการพนันง่ายขึ้นนะครับและก็การเข้าถึงการพนันเนี่ยเป็นต้นทางของการที่เด็กและเยาวชนนั้นจะต้องทิ้งการเรียนและทําให้ชีวิตของเขา ะจะมีปัญหาในอนาคตในระยะยาวดังนั้นสนํา,า,นานักงานศากิริแมงรัฐบาลจึงเห็นความสำคัญของสิ่งนี้นะครับเราจึงสรุนโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการที่นอกจากจะเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจถึงโทษภัยของการพนันและวิธีป้องกันตัวแล้วสําหรับเด็กและเยาวชนในตัวเองในบุคคลแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นทูตนะครับในการที่จะไปสื่อสารข้อความต่างๆเกี่ยวกับโทษภัยของการพนันให้กับ เด็กและเพื่อนเอนเยาวชนคนอื่นเพิ่มเติมขณะเดียวกันเองโครงการนี้ก็ได้มีการสรรหานะครับบุคคลที่มีความสามารถเพื่อเป็นต้นแบบต้นทางให้กับน้องๆ้องและเพื่อนเพื่อนเอนยาวชนทั่วไปการสร้างโอกาสทางการศรึกษาผ่านทุนการศรึกษาของสี่มหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับที่นักศึกษาเองเนี่ยจะเข้าเรียนในระดับปริญญาตรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดเลยเนี่ยนะครับจึงถือว่าเป็นโอกาสที่ดีทางด้านการศรึกษานอกจากนั้นโอกาสในการแสดงออกให้กับสังคม โอกาสในการสร้างอาชีพในสายงานบันเทิงการฝึกความรู้ในการที่จะได้เตรียมตัวเข้าสู่นะตลาดแรงงานที่ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับและการที่สำนักง,งานสลากกิน,นแบ่งรัฐบาลน,นั้นสนับสนุนโครงการมาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างน้อย4ปีและเราเชื่อว่าเราจะสนับสนุนอย่างต่อเนื่องต่อไปเนี่ยเราเชื่อว่าเราจะสร้างเยาวชนต้นแบบนะครับสร้างมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับสังคมไทยและเขาจะช่วยบอกเพื่อนๆต่อไปว่าการพนันนั้นมีโทษมีภยัย just say no ปฏิเสธการพนันทุกรูปแบบและจะทําให้สังคมไทยเอง เป็นสังคมที่อบอุ่นครอบครัวอบอุ่นแล้วก็เยาวชนนั้นมีโอกาสในอนาคตที่ดีครับค่ะคิดใส่ไทยแล a ด์ซีซั่นเกปีนี้เป็นการจดขึ้นภายใต้แนวคิด To g e t h e r ์ e Be b e t t e r เป็นการรวมพลังเยาวชนไทย <c oughs> ที่จะห่างไกลาการพน,นันแล้วสร้างคุณภาพชีวิตของตวเองให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะโดยมีมูลนิธิปัญญาวุฒิที่ท่านในการสนับสนุนอยู่ตรงนี้อยากจะเรียนเชิญท่านเลขาได้กล่าวกับสื่อมวลชนย ในนามของมูลนิธิปัญญาวุฒิเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณสนักง,งานสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะครับที่ตุาให้การสนับสนุนโครงการคิดใสไทยแลนด์อย่างต่อนเนื่องนะครับและเราก็มีความเชื่อมั่นว่าโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยจะบ่มเพาะ,มะเมล็ดพันธุ์ของความดีนะครับในการที่จะทําให้น้องๆเยาวชนเนี่ยรู้เท่าทันการพนันแล้วก็มีการให้เรียกว่าเป็นชุดความรู้ที่จะป้องกันตัวเอง ให้ปลอดภัยจากการพนันด้วยเราเชื่อมั่นอย่างนั้นครับขอเชิญให้น้องๆเนี่ยสมัครเข้ามาร่วมโครงการกันเยอะๆครับค่ะหลังจากนี้ไปก็จะมีการสัญจรไปตามโรงเรียนต่างๆครบทั้ง4ภาคทั่วประเทศนะคะแล้วก็จะมีรอบชิงชนะเลิศในช่วงปลายปีที่จะถึงนี้ค่ะก็ะขอเชิญชวนน้องๆเยาวชนทั่วประเทศมาร่วมสมัครเข้าโครงการคิดสายเทเลนซีซัน Season 9กันเยอะๆนะคะและดูะรยายละเอียดได้ที่ w w w k i s s a i c o m ค่ะ